เที่ยวไปคนเดินน้ำ
เขาทำความสะอาดกันนะ
แต่ต้องเอาน้ำไปทิ่มเลย
<coughs>
เอาใส่กระยาน้ำ
นี่นะก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เกลี้ยงแล้วสวยแล้วค่ะ
ไปโลด
สวยแล้วเพราะว่า ลุงฟื้นแล้วก็
เก็บขยะก่อนเขาจะมาล้อม
แม่ผู้ใหญ่แล้วก็
เอาขยะออกมันจะได้
ลุงจิมมี่
ไม่รอบมันบอก
นี่มาดูก่อนค่ะ
คือ
ล้อมไปอย่างน้อคนก็เอาอันโค้งโอ้
ส่งการเจ้าของนะ
ทำความสะอาดสะอาดก่อนนะคะ
ตาก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ
เพราะว่า มันสกปรก ดูแล้วไม่สวยเนาะ
ถ้ามันไม่งาม
แม่ผู้ใหญ่ก็พากันมาทำกับ
ไทยทั้งนอกกับบ่เป็นอย่างนอกไทยทั้งในเฮานี่ล่ะ
พ่อฟื้นนะคะ
มาเข้ากับกลับ บ่เอามาถวายก็ได้
นี่นะคะ ตาฟื้นก็เก็บทำความสะอาดให้พ่อปู่นะคะ อ่า ตอนแรกๆมันไม่เหี่ยวไม่เฉาก็
อันนี้นะตาฟื้นเอาออกอยู่บ่คะเขาบอกนี่
เอาเอาเอา ผมไม่ได้กินเหล้าหรอก ของอะไรที่ว่ามันเหม็นเน่าเราเอาออกโลด
อันนี้ก็คือ
มันหน้าตา มันเหม็นมันเน่า
มันดูแล้วไม่สวยเนาะ ก็เลยเอาออกค่ะ
ค่ะเอาออกมันมันเหี่ยวแล้วค่ะ
มันเหี่ยวนะ
แต่ถ้ามันเขียวแล้วก็เอาไว้อยู่หรอกค่ะ
มันเหี่ยวเราก็เก็บ
เอาเฮ้ยมอบให้ ตั้งไว้พุ่น
เออเอาไปตั้งไว้
ให้เขาใส่นั่นใส่นี่มาถวาย
อืม นี่นะคะ นี่ค่ะคุณตาก็ทำความสะอาดอง
อ๋อพ่อปู่เอ้ยทำความสะอาดให้เด้
องค์พ่อปู่
อ
พ่อปู่เอ้ย
เหม็นมันเน่า
ลูกเต้ามาทำความสะอาดเด้อ
ไม่ได้ตื่นได้ท่วง
นะ
นะพ่อปู่ก็ซื้อตื่นซื้อ
ได้
สาธุเงินนี้จะเอาไป
ท่วงได้ละ ทำความสะอาดให้ร่างกายสวยงาม
ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง
บูชานะคะ
นี่แหละบ่ให้มันหกบ่ให้มันลงพลังบ่ให้มันนักมันเหนื่อยนะ
สาธุ
ตามร่างกายนะ
มดก็ขึ้น ถ้าเราไม่ทำความสะอาด
อ่าขอให้ร่างกายองค์พ่อปู่แบบอยู่แบบสบายๆไม่มีอะไรมา อ่าเกาะมาติดนะคะ
ทำความสะอาดกันค่ะ จะได้หูตาจะได้สว่าง มดก็ขึ้นถ้าไม่
มดขึ้นอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดนะคะ
เออ มันเหม็นมันมีกลิ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะดูองค์พ่อปู่นะคะ
เสือกสีแดงนี่ก็ยังไม่ได้เก็บอยู่เนาะ
ค่ะ นะคะ
แถวนี้ก็ ไปดูแม่ผู้ใหญ่ทำนั่นก่อน
จำนี่ก็ยังหนัก
<coughs>
พื้นทำความสะอาดนะคะ แล้วก็
แม่ผู้ใหญ่ก็มาทำตรงนี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ
แล้วก็ติดพักของเรา
อืมติดแล้ว
แล้วก็แกะเอาค่ะมันเน่านะคะข้างในก็มีน้ำแบบขังอยู่
เอามีดไหม ไม่เนาะ
แกะออกก่อนค่ะเดี๋ยวจะดึงลองดู
เพราะว่ามี เอาคว่ำแล้วสั่นลงเลยแม่ผู้ใหญ่
มันก็มีอันหนีบอยู่นะ
เด้อ
ไม่ได้ค่ะออกแล้ว
เออนั่นแหละออกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ขันอันนี้เราก็จะไปล้างเนาะ
ข้าล้างแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ล้างแล้วเอามาใส่เออมาใส่ที่พานนี่คือขันห้าหรือว่าผลไม้น้อยๆก็ใส่ก็สวยนะคะ ถ้าเรามีน้อยเราก็ใส่อันน้อย ใส่เป็นอย่างๆไปเลย
สะอาด แม่ผู้ใหญ่ทำความสะอาดนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ตรงดังเลยเนี่ย นี่ก็ตรงดังค่ะ
ไปเอาไม้กวาดมาก่อนนะคะ เดินไปเอาไม้กวาดก่อนนะคะ เพราะว่า <coughs> ถ้าไม่เอาไม้กวาดมันก็กวาดไม่ได้ เดินไปเอาไม้กวาดก่อนค่ะ ปิดหลังครัวก่อนค่ะ กลัวของหาย ปิดหลังครัวก่อนเนาะ ถ้าไม่ปิดแล้วกลัวหายค่ะ <coughs>
แม่แม่ ถามเนาะให้แม่น้ำหนึ่ง
โอ้ย ถามถามถาม
กลับแล้วเหรอแม่ผู้ใหญ่
ค่ะกลับแล้วค่ะยายมีธุระไปอยู่
จ้า
เก็บเลยกวาดเลย
จะไปกวาดก่อนค่ะ
แม่ตัดสวยผมสวยเลยจ้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวยเลยแม่เดี๋ยวรอนะ เอฟ ซี
โทษนะคะ ปู่
เพิ่งมันไปแล้ววะ เห็นป่ะพ่อ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ยังแต่แตน
เห็นบ่
เออ
เรียนขี่มา โอ้จะปวดบาดใกล้ละ ไม่ต้องกลัวดอก
เอาไปล้างก่อนค่ะ
สวัสดีแอด
<coughs>
บองบอก
นี่ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็ทำความสะอาด
สวัสดีครับคุณสุดานะครับ
ลุงฟื้น
ท่านนะครับเนาะ
แม่ผู้ใหญ่
ภาพสวยๆจ้าครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งวันนะครับ
ทำความสะอาดปู่กันเนาะมันสกปรก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ คลิป
ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ป้าคำใสกกอก